นะครับอีกนานไหมอย่างน้อยห้าปีสิบปีไม่ถึงแน่ๆนะครับเพราะการแก้ไขปัญหาสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเตรียมการไว้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและเตรียมพร้อมเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจในยามโควิด สิบเก้า จนเป็นที่มาของ องค์การอนามัยโลกและทั่วโลกนะครับชื่นชมประเทศไทยในอันดับหนึ่งของโลกอะนะครับว่าแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้ดีและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ดีที่สุด ทั่วโลกโดยเฉพาะ Exim Bank ธนาคารโลกประเมินว่าเศรษฐกิจไทยจะตกต่ำลงแต่ปรากฏว่าไทยกลับรอดวิกฤตมาได้ นั่นหมายความว่าการจะไปปลุก ให้เหมือน กับปากีสถานนะฮะคง เป็นไปไม่ได้ นะฮะเนี่ยถึงคำตอบมาเนี่ยจริงก็ออกมาเนี่ยจริงก็ออกมานะฮะจนถึงขณะนี้คนที่ปลุกก็ไม่กล้าออกมาเพราะอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ศรีลังกานะครับซึ่งปรากฏว่า สกุลราชปักษาถูกประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่บุกไปในทำเนียบประธานาธิบดีทำเนียบนายกรัฐมนตรีแล้วก็บุกเข้าไปในบ้านพักของประธานาธิบดีแล้วก็มีการพบเงินถึงสองล้านบาทไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะสั้นๆแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันจากกรณีที่มีการชุมนุมของคนศรีลังกา หลายพันคน บุกเข้าไปในบ้านพักประธานาธิบดีในกรุงโคลัมโบและบ้านพักของประธานาธิบดี นะครับ โกตาบายาราชปักษาเนื่องจากไม่พอใจการบริหารจัดการวิกฤตเศรษฐกิจนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้พูดถึงไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่มีความ เห็นใจสนใจจากปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งเป็นเลขาคณะก้าวหน้าและผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวผ่านทาง Twitter พร้อมกับทวิตข้อความว่าเมื่อไรก็ตาม นะฮะที่ประชาชนจำนวนมหาศาลจะตระหนักถึงพลังของตนในการเปลี่ยนแปลงเมื่อนั้น ประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดตัวจริงก็จะระเบิดพลัง และ ประกายขึ้นนะโพสต์ของปิยบุตรได้ใช้ Twitter ผู้ใช้ Twitter เข้าแสดงความคิดเห็น ซึ่งก็มี ทั้งฝั่ง ฝ่ายที่อยากเห็นปรากฏการณ์ศรีลังกาเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่อีกฝ่ายก็แนะนำให้ปิยบุตรออกมาเป็นผู้นำในการเคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยตนเองเช่น นะบอกว่ามาชี้นำอย่าเสี้ยม มาปั่นอย่างไรก็ตามฮะนำขบวนด้วยตัวคุณนะนะฮะ เด็กๆออกมาตั้งนานแล้วหากไปคุกบาดเจ็บแขน นิ้วขาดอย่ามัวแต่บ่นรำไรออกมาเถอะมานำเสียทีอย่าถมน้ำลายแค่ข้างทาง นะครับแล้วก็มีข้อความบน Twitter บอกช่วงนี้ฝนตก ร้อนมากๆประท้วงในเฟซทวิตไปก่อนนะครับนะครับข้อความต่อไปบอกว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับรอมานานแล้วแต่ตอนนี้ถ้าจะยาก ไปอีกนะครับเพราะ ท่านชัชชาติคนเดียวก็ไม่มีม็อบออกมาเกะกะเลย นะครับแล้วก็ต่อไปก็บอกว่าออกมานำเลยครับผมรออยู่อยากเห็นผู้นำเก่งๆนะครับออกมายืนแถวหน้า ในส่วนของพี่ศรีสุวรรณจันยานะครับก็ปรากฏว่าได้โพสต์ข้อความว่ามีคนไปโพสต์นะฮะบอกว่าปลุกประชาชนอยากให้ประเทศไทย เป็นเหมือนศรีลังกา นะพี่ศรีสุวรรณจันยาก็บอกแน่จริงออกมาเลย ว่ารออะไร นะครับอย่าช้า นะครับออกมาเป็นแกนนำสื่อต่างๆก็นำเสนอข้อความใน Twitter นะครับของปิยบุตร ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ปิยบุตรปลุกระดมลักษณะเช่นนี้ซึ่งล่าสุด นะครับอิ๋วแล้วก็เพนกวิน ศาลจำคุกไปเวลาสองเดือนนะครับโดยรอลงอาญาไว้ก่อนปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จากการละเมิดพรกฉุกเฉิน ซึ่งก็ปรากฏว่าไปโดดเดี่ยว นะบนศาล นะเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า เหตุการณ์ศรีลังกาเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในสถานการณ์ปัจจุบัน ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนมันเป็นไปไม่ได้เลย เหตุการณ์ในศรีลังกาเกิดอะไรขึ้นก่อน ศรีลังกาเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ นะครับเป็นรัฐเอกราชมาโดยตลอดนะครับศรีลังกาเกิดจากการใช้ประชานิยมอย่างสุดโต่งนะครับลดภาษีไม่เก็บภาษีประชาชนนะฮะเผอิญเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับจึงทำให้มีการกู้ยืมกองทุนเงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ถึงสี่รอบสุดท้ายล่มสลาย ในประเทศไทยมีครั้งเดียวฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาเราเคยกู้ยืมเงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศในประเทศไทย นะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจมันจะตกต่ำมาล็อกดาวน์เคอร์ฟิวเวลาสองปี แต่เราก็ยังคงส่งออกเป็นอันดับหนึ่งอยู่ นะครับเทียบกับประเทศอื่นๆเรายังคงมีสถานการณ์ที่โอเคอยู่เรายังคงมีการผลิตอาหารเป็นครัวของโลกส่งสินค้าออกไปยังต่างประเทศต้องชมฝีมือนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไอ้ขออภัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะขายสินค้า ให้กับต่างประเทศโดยเฉพาะจีนในยามสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดขายดิบขายดีตอนนี้ก็ไปขายให้กับทางฝั่งซาอุดิอาระเบีย นะครับทำให้ นะครับการส่งออก จี ดี พี ของไทยเนี่ยบวกขึ้น สามจุดห้า ก็เพิ่มสูงขึ้นแทนที่ว่าจะติดลบติดลบเลยก็เพิ่มสูงขึ้นยังคงเกิดการหมุนเวียน นะครับประกอบกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยในยามสถานการณ์โควิด สิบเก้า และก่อนหน้านี้ นะครับใช้วิธีการอุดหนุนประชาชนโดยตรงไม่ใช้วิธีการ สร้างโครงการมาแล้วทำการก่อสร้างก่อสร้างแล้วทำการคอร์รัปชันแต่จ่ายตรงให้กับประชาชน นั่นหมายความว่าประชาชนก็ได้ผลประโยชน์โดยตรงและเกิดการกระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อม เหตุการณ์ที่เกิดในศรีลังกาศรีลังกาไม่ทำแบบนี้ศรีลังกาไม่สนับสนุนในเรื่องของพลังงานนะครับประเทศไทยหนึ่งค้ำประกันพลังงานสองนำเข้าพลังงานจากแหล่งใหม่ๆนะครับสามประเทศไทยสนับสนุนเรื่องของไฟฟ้านะครับคือรถไฟฟ้าสนับสนุนเรื่องของโซลาร์เซลล์แต่ศรีลังกาเขาไม่ทำเลยนะครับประกอบกับเกิดการทุจริตเกิดขึ้นภายในประเทศเขาอย่างต่อเนื่องนักการเมืองภายในประเทศเขาใช้หลักประชานิยมประชานิยมลดภาษีลดภาษีหวังว่าจะได้คะแนนนิยมแต่สุดท้ายประเทศเข้าสู่การล่มสลายเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ นะครับถ้าเปรียบเทียบกันว่าไทยจะเหมือนศรีลังกาไหมไงก็ไม่ถึงไงก็ไปไม่ถึง นะครับอีกนานไหมอย่างน้อยห้าปีสิบปีไม่ถึงแน่ๆนะครับเพราะการแก้ไขปัญหาสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเตรียมการไว้ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและเตรียมพร้อมเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจในยามโควิด สิบเก้า จนเป็นที่มาของ องค์การอนามัยโลกและทั่วโลกนะครับชื่นชมประเทศไทยในอันดับหนึ่งของโลกอะนะครับว่าแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้ดีและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ดีที่สุด ทั่วโลกโดยเฉพาะ Exim Bank ธนาคารโลกประเมินว่าเศรษฐกิจไทยจะตกต่ำลงแต่ปรากฏว่าไทยกลับรอดวิกฤตมาได้ นั่นหมายความว่าการจะไปปลุก ให้เหมือน กับปากีสถานนะฮะคง เป็นไปไม่ได้ นะฮะเนี่ยถึงคำตอบมาเนี่ยจริงก็ออกมาเนี่ยจริงก็ออกมานะฮะจนถึงขณะนี้คนที่ปลุกก็ไม่กล้าออกมาเพราะอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นรถแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนห่วง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน